ก็ในโอรสาแห่งวาระดิถีสุดท้าย พระอาจารย์ไม่มีคำใดที่จะมาบอกมากล่าว ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่มีบุญบารมีจงปกปักรักษาคนไทยทั้งประเทศ อีกทั้งศิษยาสานุศิษย์ผู้ที่เลื่อมใสมีใจศรัทธา ไม่ผิดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้จงพลันสำเร็จให้ผ่านวิกฤต อีกทั้งอุปสรรคต่างๆนานา ให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง ทำการใดสำเร็จค้าขายมั่งมี ทุกสิ่งทุกประการดังความมุ่งมา่ปรารถนาตามใจทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ สา
ธุ